ค่ะวันนี้ เราจะให้แม่ชีแชร์ประสบการณ์ภาค2นะคะ เพราะว่าภาคแรกเราผ่านไปแล้ว แต่ว่าภาค2ที่ รับหน้าที่จากยมทูตนะคะ ยมบาลมานะคะ ก็เดี๋ยวฟัง ของประสบการณ์แม่ชี ต่อเลยนะคะ
ฟื้นมาแล้ว ก่อนที่จะฟื้นมานั้น คือท่านโยมและท่านทูตท่านบอกว่าถ้าเรากลับมาเมืองมนุษย์น่ะเขามอบหน้าที่ให้มีหนึ่งอย่างค่ะ ให้มาทำหน้าที่ที่มาบอกมนุษย์ทั้งหลาย ว่า บาปบุญมีจริงนรกสวรรค์มีจริง ถ้าใครทำบาปฉันใดก็จะได้เจอ ปัญหานั้นๆ แต่ถ้าใครทำบุญทำดีก็จะได้รับความดีและบุญกุศลที่ได้รับ ที่ได้ทำไว้ ที่สิ่งสำคัญมากที่สุดคือกตัญญูต่อพ่อกับแม่นะคะ ถ้า คนไหนที่ได้ทำดีกับพ่อแม่กตัญญูกับพ่อแม่ นั่นนี่คือเป็นที่สิ่งที่ดีที่สุดค่ะ แต่เด็กสมัยนี้รุ่นนี้เขาไม่ค่อยเชื่อว่าบาปบุญมีจริง และนรกสวรรค์มีจริงเพราะเคยเล่าให้เด็กๆฟังบางคนเขาก็บอกว่า นรกสวรรค์ไม่มีจริงหรอก แต่ว่าแม่ชีก็พยายามเตือนสติเขาเนาะว่า นรกสวรรค์มีจริงนะลูกนะถ้าเราทำดีเราก็จะได้ดีไม่ต้องอะไรมากมายค่ะ เพียงแต่เรายื่นของอะไรสักอย่างหนึ่งให้เพื่อนเนี่ยเพื่อนเขาก็ดีกับเรา แต่ถ้าเราร้ายกับเขาไปตบตีเขาเขาก็ตบตีเรานี่แหละความดีที่เราทำ เด็กสมัยนี้ เราเป็นผู้ใหญ่ คือผู้ใหญ่เหมือนเขาจะพูดว่าเราเป็นผู้ใหญ่โบราณ ในยุคของเราก็อีกอย่างหนึ่งเขาก็อีกอย่างหนึ่ง แต่ว่าชีก็พยายามจะพูดให้เขาฟังว่าชีน่ะเคยตายมาแล้วนะเคยอุบัติเหตุ แล้วเจออะไรมามั่งก็จะคุยให้เขาฟังค่ะ แต่ส่วนมากเด็กๆเขาก็จะเชื่ออยู่ว่า นรกสวรรค์มีจริง ทำบาปได้บาปทำดีได้ดี สิ่งนี้ ชีถึงได้กลับมาบวชอีกครั้งเพื่อที่จะมาแชร์ประสบการณ์ ให้กับเพื่อนๆหรือว่า ครูบาอาจารย์ที่ท่านยังไม่รู้จุดนี้ เพื่อนๆแม่ชีก็ตามนะคะคุณทุกท่านก็ตามที่ยังไม่รู้จุดนี้ก็ขอฝากด้วยนะคะว่าบาปบุญมีจริงนรกสวรรค์มีจริงค่ะ เพียงแต่ชีได้ไปเห็นนรกขุมแรกเท่านั้นนะชียังกลัวมากชีไม่กล้าคิดจะ คิดจะตำหนิใครสักคนหนึ่งยังไม่กล้าคิดเลยค่ะ เพราะว่าที่เราตำหนิเข้าไปปุ๊บเนี่ย นั่นหนังสือของเราจะเป็นเล่มของเราโดยตรงเลยนะคะ ที่อยู่เบื้องบน จะไม่มีเลขาหรือว่าเสมียนใดๆทั้งสิ้นที่ว่าจะคอยจดว่าเราจะพูดดีไม่ดีเราคิดร้ายกับใครอะไรนี้ค่ะ แต่หนังสือนั้นเขาจะรันขึ้นเองค่ะ เราพูดปุ๊บหนังสือก็จะรัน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 ขึ้น เป็นคำพูดที่เราพูดออกไป ถึงแม้ว่าเราจะคิดร้ายกับคนอื่นโดยที่ยังไม่พูดหนังสือก็จะรันขึ้นมา แต่ถ้าเราหมดอายุขัยไปปุ๊บเนี่ย เบื้องบนเขาก็จะเปิดดูตรงนี้ค่ะว่าเราได้ทำอะไรไว้บ้าง ทำดีแบบไหน ทำชั่วแบบไหน เราก็จะไปรับโทษตามนั้นๆ เพราะฉะนั้นชีก็เลยไม่กล้าคิดที่จะติหรือตำหนิใคร พูดถึงการทำบุญเรื่องอาหารก็เหมือนกัน บางคนเขาบอกว่าทำบุญแล้วไม่ได้จริงหรอก ไม่จริงนะคะ คุณทำบุญฉันใดคุณก็จะได้กินแบบนั้น ทำของดีคุณก็จะได้กินของดี ทำไม่ดีคุณก็จะได้รับแบบไม่ดี นี่เป็นความจริงค่ะ เพราะว่าได้ไปเห็นมาแล้ว อันนี้พูดนี่ไม่ได้สร้างเอง ไม่ได้คิดเองนะคะ มีประสบการณ์ พิสูจน์ได้เลยค่ะ ที่โรงพยาบาลศูนย์ลำปาง ที่เขาแต่ชีจำไม่ได้ว่าเป็นเดือนอะไร แล้วก็เป็นปี39ไหม เพราะว่าปีนี่ชีจะจำได้ว่าไม่39ก็40เนี่ยค่ะ ในภาย2ปีนี่แหละ ที่เจออุบัติเหตุตอนนั้นนะ เพราะว่ามันทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นอุบัติเหตุเพื่อที่จะให้เราไปรู้สภาวะกรรมของเราเมื่อเราทำเมื่ออดีตชาติ ชีได้รู้ว่าตัวเองนะเคยเป็นทหารมาก่อน แล้วก็เคยไปฆ่าฟันเขาไว้เยอะเพราะออกศึกรบเพื่อที่จะเอาแผ่นดินของเราไว้ให้ลูกหลานอยู่ เกิดมาชาตินี้มาเป็นคนปัจจุบันเนี้ยจะปวดเส้นเอ็นมากที่สุดเพราะเราได้ไปตัดเส้นเอ็นเขาไว้ คือเราก็ได้มารับกรรม นี่แหละค่ะที่ทำให้ชีเชื่อว่ากรรมน่ะมีจริง แล้วยิ่งไปเห็นนรกสวรรค์นี่อีกโอ้ชีนี่เชื่อมาก 100% เลยค่ะ แล้วพอมารู้จักกับคุณแม่ชีดา มาได้ฟังคุณแม่ชีดา สนทนาธรรมให้ฟัง ชีก็เชื่อนะคะ ก็นับถือท่านอยู่ค่ะ เชื่อทุกถ้อยคำที่ท่านพูดออกมานั่นมันตรงกับชีหมดที่ชีเป็น ทุกวันนี้ที่ชีได้กลับมาบวชอีกครั้ง ก็คือว่า ชีอยู่ข้างนอกเป็นคนธรรมดาแล้วชีป่วยตลอด 3 วันดี 4 วันปวด มันปวด คือบอกใครไม่ได้ว่า มันปวดแล้วทีนี้เราคุยให้คนอื่นฟังเขาก็ไม่เข้าใจ พอชีมาวัด ก็หาย พอชีกลับบ้านก็เป็น ก็จะเป็นแบบนี้ชีก็เลยตัดสินใจมาบวช กำลังมาบวชใหม่นี่ได้1 พรรษาค่ะ แต่พอมาบวชอยู่แล้วสบายมาก เหมือนกับ สิ่งที่เราเจอมาเหมือนไม่ได้เจออะไรเลย ไม่มีการเจ็บป่วย อะไรเหมือนที่เราเคยเป็น เราปกติดีทุกอย่างแล้วรู้สึกตัวเบาเดินก็เหมือนตัวเองลอย <laughs> ไม่ได้เดิน เหมือนไม่มีร่างกายที่จะเดินค่ะ เหมือนลอย เหมือนเขาลอยเอง แต่ทั้งๆที่เราเดินนะคะ นี่คือความรู้สึกของเรา หรือมันจะเป็นที่ เรามีปิติ มี ได้ทำสิ่งที่เราอยากทำ ตรงนี้ชีก็เชื่อค่ะว่านรกสวรรค์มีจริงนะ ตอนนี้ชีก็คิดว่า คงได้ขึ้นสวรรค์แล้วล่ะ ไม่ต้องรอตายแล้วค่ะ นรกสวรรค์อยู่ในใจเรานี่แหละค่ะ ใจเราคิดดี ใฝ่ดี ดีกับครูบาอาจารย์ที่เขาสั่งสอนเรา ระลึกถึงบุญคุณพ่อแม่ ถึงแม้พ่อแม่จะเสียไปแล้ว แต่เราก็นึกภาพท่านว่าท่านนั่งตรงหน้าของเรา แล้วเราก็ใช้มือ10 นิ้วพนมขึ้นมา แทนดอกไม้ธูปเทียนกราบลงที่เท้าของท่าน ชีจะทำทุกเช้าทุกเย็นค่ะ คือจะ กราบพระ รัตนตรัยเสร็จแล้ว ก็จะกราบคุณบิดามารดา กราบคุณครูบาอาจารย์ทุกเช้าทุกเย็นที่กัน ทำวัดเช้าวัดเย็น ตรงนี้ คือทำแล้วเรามีความสุขมาก สุข คือมีความรู้สึกว่าเหมือนพ่อกับแม่ของเราก็ได้รู้ว่าเราได้ทำตรงนี้แล้ว รู้ว่าลูกอ่ะ ถึงจะเป็นผู้หญิงก็ได้มาบวชชีได้ ไม่จำเป็นต้องเกิดเป็นผู้ชายแล้วไปบวชพระ เราบวชชีถือศีลได้ค่ะ แต่ชีดีใจมากที่สุดคือ ชีได้อุ้มบาตร ได้บิณฑบาต ได้ฉันข้าวในบาตร เป็นลูกผู้หญิงนะคะ เป็นล้านล้านคน มีใครมั่งคะที่ได้ทำแบบนี้ อย่างน้อยหนึ่งในนั้นน่ะ ก็เป็นเราที่ได้ทำแบบนี้ นี่คือมีความสุขมากที่สุดค่ะ ขอให้ คุณทุกท่านจงได้เข้ามาอยู่ในศีล ได้มาบวชชี ได้มาร่วมทำบุญร่วมกัน การสวดมนต์ร่วมกัน นี่คือการกุศลมากนะคะ สาธุบุญด้วยค่ะ สาธุ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็ได้ฟังประสบการณ์ จากแม่ชีแดงนะคะแม่ชีแดงนี่อยู่ด้วยกันที่นี่แหละค่ะ ก็เข้ามาอยู่ในวัดพร้อมๆกัน แต่ว่าปกติเขาอยู่ตรงนี้แต่ว่าไม่ได้นอน พอดีแม่ขึ้นมาอยู่ด้วยเนี่ย ก็เลยมีโอกาสได้นอนจำวัดอยู่ที่นี่เลย เราก็จำพรรษาด้วยกันที่นี่แหละ ถ้ามีเรื่องดีๆก็จะพาแม่ชีแดงมาแชร์ประสบการณ์อีกให้ลูกๆได้ฟังนะคะ ก็ถือว่าเป็นธรรมทานนะให้พวกเรา แชร์ประสบการณ์ตรงนะเป็นธรรมทาน ธรรมทานชนะกันให้ทั้งปวงนะคะ ก็ขอให้ลูกๆทุกคนจง มีสติสัมปชัญญะอยู่กับลมหายใจเสมอๆหลุดพ้นจากอบายภูมิแน่นอนค่ะ